เล่นไม่ใหญ่แน่นะวิ
เล่นไม่ใหญ่เลย เซตเดียวจบอะยกทั้งหน้า ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องหน้าบวมบาน ผิวห้อย ผิวคล้อย ผิวย้วย ผิวยับริ้วรอยล่องลึก เซตเนี้ยเซตเดียวจบเอาอยู่เลยจ้า ห้ามพลาดบอกเลย วันนี้นะคะทันมากับใครคะ
ครูพี่นีค่ะ
พี่นีเนี่ยเองมีปัญหาในเรื่องของ มดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าไปผ่าตัดมดลูกมาตอนที่อายุ
สี่สิบกว่าแล้วค่ะ
สี่สิบกว่า แล้วตอนนั้นเจอปัญหาเรื่องอะไรคะ หลังจากตัดมาแล้วเสร็จ
ปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อย ย้อย ยับหมดเลยนะคะ ริ้วรอยมาเต็มเลยฝ้ากระนะคะเต็มหน้าเลยค่ะ
อืม เอ่ออย่างของครูพี่นีเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องฝ้ากระเนี่ยก็เลยต้องแต่งหน้าแบบจัดเต็มนิดนึงเนาะเพราะว่าปิด
ใช่ค่ะ
แต่สังเกตนะคะ หน้าของพี่นีเนี่ยสมัยก่อน แต่พอมาสมัยนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
เลขห้าแล้วค่ะ
โอ้โห บอกเลยว่าเลขห้ายังเป๊ะยังเด็กกระชับอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มารู้จักกับทันอยู่กับทันมากี่ปีแล้วคะ
สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีแล้วค่ะ หน้าสวยหน้าเด็กขึ้นทุกวันก็เพราะเซตเดียวจบยกทั้งหน้าเนี่ยแหละค่ะ เริ่มต้นดูแลผิวหน้าตั้งแต่ cleansing cream ในการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าแบบจัดเต็มเราก็ต้องทำความสะอาดแบบ
ให้สะอาดล้ำลึกเลยค่ะ
อื มหลังจากนั้นนะคะ สิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่บนผิวหน้าเนี่ย เราบางทีเราทำความสะอาดผิวหน้ามันออกไม่หมด เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพมันก็ไม่หลุดออก เราก็ต้องใช้ตัว
สครับค่ะ ผัดเซลล์ผิวนะคะ
และ อืมและสครับของเราไม่มีเม็ดบีดด้วย
ไม่มีไม่บีดค่ะ ละเอียดอ่อนมากนะคะ
อือหือ
ล้ำลึกมากเลยนะคะสครับตัวนี้
ใช้แล้วแบบเป็นไงคะ
ว้าวเลยค่ะนะคะนะคะ
ว้าวเลยแล้วก็ตัวคอลลาเจนของเรานะคะท่านบอกเลยว่าเซตนี้นะคะท่านปรับพัฒนาสูตรมาใหม่ ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องความห้อยความคล้อยความย้วย แล้วก็ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนกำลังแบบสวิงเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบแก้ปัญหายากที่สุดเลย วันนี้เนี่ยครูพี่นีเนี่ยก็บอกว้าวมากเลยตัวนี้ก็คือตัวคอลลาเจนนะคะ เราพัฒนาสูตรมาใหม่เลย เป็นตัวนี้เดี๋ยวเราลอง test ให้ดูดีกว่า อันไหนไม่ดีนะคะ ไม่กล้าบอกต่อบอกเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวครูพี่นีจะลอง test ให้ดูเลยนะคะ แตะลงไปนี่แตะลงไปที่ผิว
นะคะ
ถูผิวให้ดูแบบนี้นะคะ ความ ผิวจะฉ่ำ ผิวจะเด้ง ผิวจะฟู ผิวจะ firm เซตเดียวจบเนี่ย ยกทั้งหน้าทำความสะอาดหน้าสครับผิวและนวดด้วยคอลลาเจนกับ jade roller กับกัวซา บอกเลยว่านี่แค่แบบนี้เรายังไม่นวดนะ เราแค่ทำแค่นี้
ทาเฉยๆนะคะ
ไหน อืมนี่ทาเฉยๆ เป็นไงคะ
ดูได้เลยค่ะ
โอ้โห ดูความชุ่มชื้นกับฝั่งที่ไม่ได้ทา
ดูข้างนี้
บอกเลย โอ้โห อันนี้คือแบบว่า เหี่ยวอ่ะเออนิดหนึ่งนะคะ มีเหี่ยวแต่พออันนี้เป็นผิวแบบผิวเด้งผิวฟูขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครอยากหน้าสวยใครอยากหน้าเด็กห้ามพลาดเลยค่ะ และทันเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศสิบอกเลยว่าทั่วโลกนะคะ ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการขายมาก่อนทันมีประสบการณ์ในการขายมาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็มค่ะทันจะถ่ายทอดเคล็ดลับทุกประสบการณ์ให้กับคุณเองนวดหน้าไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะทันถ่ายทอดเคล็ดลับวิธีการนวดหน้ามาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็มแล้วค่ะทันถ่ายทอดเคล็ดลับให้คุณหน้าสวยหน้าเด็กผิวหน้าอ่อนเยาว์ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคีย์ของเราคืออะไรคะใช้แล้วหน้าสวยหน้าเด็กบอกต่อได้กำไรค่ะการสร้างกำไรของเรานะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกค่ะไม่ต้องสต็อกสินค้าเรามีระบบการจัดส่งสินค้าให้กับคุณไม่ต้องนั่งแพ็คของแบบเสียเวลานะคะและเรา train การขายเรา train การขายแบบทุกแพลตฟอร์มเลยวันนี้นะคะถ้าคุณอยากเป็นตัวแทนแบรนด์ธัญญานีอย่าช้านะคะบอกเลยว่าผิวยังฉ่ำอยู่ไหมคะ
ฉ่ำอยู่เลยค่ะ
สวยขึ้นไหมคะ
สวยค่ะใสขึ้นเลยนะคะ
นะ โอ้โห บอกเลยค่ะวิเนี่ยเล่นไม่ใหญ่เพราะว่าไม่ใหญ่จริงๆค่ะไม่ต้องพึ่งเข็มไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมหน้าก็สวยหน้าก็เด็กสายอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กแบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมต้องมาเป็นสายแบรนด์ธัญญานีค่ะ วันนี้นะคะทันกับกูพี่นีขอตัวไปก่อนนะคะอยากมาเป็นสมาชิกแบรนด์ธัญญานีของเรานะคะอย่าช้าค่ะหน้าสวยหน้าเด็กใช้ดีบอกต่อได้กำไรจ้า